เยี่ยม
โอ้โหแจ๋ว
โอ้สวย
เอาทำลาย
เว้ย
tee box โปรโดมอีก
เฮ้ยธรรมะเก่ง
อ่ะ
ลบลบลบอ้าว
เพิ่งหัดได้อาทิตย์เดียวเองอะค่ะ
จอมเจ้า
เนี่ยธรรมะเนี่ยเพิ่งหัด
เป็นตีแค่อาทิตย์เดียวครับ
เพิ่งตีได้อาทิตย์เดียวเองเนี่ยเก่งนะ
อสามนะตัวตัวใหญ่
อืมเก่งเก่งมาก
อะไรอ่ะ
อนุบาลสาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโปรโดมไม้ออกก่อน
อ่า
โอเค เล็งดีๆก่อนเล็งไปไหน มานี่มาคุยกับโปรโดมก่อนเดี๋ยวเพิ่งตี มาหาโปรโดมก่อนเลย
มาไปดูก่อนซิว่าเล็งไปไหนน่ะเออ
ลูกมันกระโดด ป๊อกไปแล้ว ลูกกระโดด
ตัวนี้
โทรไปบอกดวงหน่อยก็ได้นะ
อืมเดี๋ยวถ่ายนี้
ขอกินน้ำเย็นหน่อย
เดี๋ยว
น้ำเย็นไม่มีสิลูกมันมีแต่น้ำธรรมดานั่นแหละ
มีมีมีกระติกน้ำเขาอะอ๋อ
จบวง เยี่ยม
โอ้โหเยี่ยมมากโอ้โห
โอ้โห อยู่ในแฟร์เวย์ด้วย อาสี่โอ้โห
อ่าฮะสุดยอดโอ้โ
สุดยอด
แจ๋วหล่อ
ห
นี่
เหลือเกิน
คนตบมือให้แล้วทำไงอะ
โปรโดมตักให้
เออคนตบมือให้แล้วทำไงขยับหมวกขอบคุณสิ เออเออโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ลูกนี้เราให้โปรโดมตัก
เล่าให้ประดมฟังจะเล็งไปไหน
ลูกนี้จะเอาไป
เราอยู่คนยืนในร่ม
กินน้ำแตงโมจะช่วย
โอ้โห
ถือไปกล้วยสามลูก
นี่ฝัน ฝัน
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นในความฝันเออเออช่วย
กินถ้วยยักษ์นะ
ฝันอยากกินร้อนไงอยากกินเดี๋ยว
ยักษ์ด้วยโอ้โห ร้อนร้อนอืม
เดี๋ยวเราจะกินน้ำผลไม้น้ำแข็ง
เอางี้
เอาปั่นด้วยนะ
ตี
เออเออโห
โอ้โห
มาหาไม้โปรโดมนี่
สุดยอดอะ
มายืนในร่มนี่สิลูก
เออตีให้ให้ข้ามไม้โปรโดมมา
เออ
นี่ไงลบ
เดี๋ยวยืนกลางกลางแดดดิลูกเออ
นั่ง
ไม่นั่งไม่นั่งเดี๋ยวมดเข้าก้น
เห็นตรงยังไม่ตรง ให้โดนไม้เออ
โอ้โหแฟร์เวย์คนแล้ว
โอ้โห
ไปไป
สามร้อยหลาในแฟร์เวย์
เก็บลูกเก็บไม้เก็บทีเก็บทีเก็บทีนะครับเก็บที
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหทำไงคนตบมือให้ทำไง
นี่ คนตบมือทำไง
ขยับหมวก
คนตบมือให้ทำไง
ขยับหมวก
ทำแมะเร็ว
ไม่ใช่ เ
Come on
โอ้โห
ออโอเค
ไป
ธรรมะเดี๋ยวครั้งหน้าโปรตบมือให้ธรรมะก็ต้องขยับหมวกนะ รู้เปล่า
แบบไหนอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวป้าสอนให้
อยู่กับพ่อทั้งวัน
อ่าอย่างเงี้ยนิดเดียวนี่นี่นี่ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนิดเดียวก็ทำอย่างเงี้ย แน
ธรร่มะธรรมะถ้าเกิดว่าวันนั้นธรรมะลืมใส่หมวกให้ธรรมะทำงี้นะ
เอ้ย